กรมสรรพาวุธทหารบกเริ่มฝึกกำลังพลฉุดชักราชรถวันแรกท่ามกลางฝนตกกระหน่ำเลยนะคะก็เน้นท่าพื้นฐานยืนตรงให้แข็งแรงพร้อมเพรียงก่อนเข้าสู่การฝึกเคลื่อนไหวท่าทางเจ็ดท่าติดตามจากรายงานของคุณสุภชาติสุภเมธีค่ะ
ฝนที่ตกกระหน่ำไม่เป็นอุปสรรคต่อการเริ่มฝึกซ้อมกำลังพลฉุดชักราชรถในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นกำลังพลสังกัดกรมสรรพาวุธทหารบกที่ทำหน้าที่ฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถ จำนวน สองร้อยสามสิบหก นาย การฝึกซ้อมวันแรกเน้นท่ายืนตรงเป็นท่าพื้นฐานที่มีความสำคัญเพื่อปรับพื้นฐานและสภาพร่างกายให้กับกำลังพล แบ่งเป็นชุดย่อยตั้งแต่ เก้าถึงสิบห้า นาฬิกาครั้งละ ห้าสิบ นาทีพัก สิบ นาที หากพื้นฐานพร้อมก็จะเริ่มเข้าสู่การฝึกซ้อมท่าทางเจ็ดท่าคือท่าเบื้องต้นท่าหยิบเชือกท่าวางเชือกท่าถวายบังคมท่าเดินท่าหยุด ท่าเดินประกอบเพลงพญาโศกลอยลม
ภารกิจที่เราได้รับมอบนะครับเทียบกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านไม่ได้เลยนะครับดังนั้นความเหนื่อยความร้อนที่เราต้องประสบตลอดระยะเวลาเนี่ย ผมว่าทุกคนรับได้ครับถ้านึกภาพของพระองค์ท่านไว้ตลอดเวลาครับถ้าถ้าตรงทุกคนจะต้องแข็งแรงเรียบร้อยแล้วก็สามารถยืนนิ่งได้เวลาเป็นเวลานานๆครับ เราจะเพิ่มระยะเวลาในการยืนในท่าตรงให้มากขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าในพระราชพิธีเรายืน ยืนรอการปฏิบัติของส่วนต่างๆอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
ใช้รถบรรทุกขนส่งกำลังพลหรือ จี เอ็ม ซี ขนาด สิบ และ สอง ตันครึ่งฝึกซ้อมเพื่อให้ใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับน้ำหนักจริงของพระมหาพิชัยราชรถและราชรถพระนำมากที่สุด แม้ต้องตากแดดกรำฝนกำลังพลฉุดชักทุกคนพร้อมถวายงาน
ท่านมีต่อปวงชนชาวไทยทุกคน แล้วก็มีต่อกับผมและครอบครัวนะครับ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงสุดของต่อตัวผมเองนะครับ ที่ได้มีส่วน ผ่านการคัดเลือกเป็นพลฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถในพระราชพิธีครั้งนี้ครับ
กรมสรรพาวุธทหารบกรับผิดชอบการฝึกกำลังพลฉุดชักราชรถในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยู่ในริ้วขบวนพระราชอิสริยยศริ้วขบวนที่สอง แบ่งการฝึกพระมหาพิชัยราชรถฝึกที่โรงเรียนทหารสรรพาวุธกรุงเทพมหานคร ส่วนราชรถพระนำฝึกที่กองพันสรรพาวุธซ่อมบำรุงเขตหลังจังหวัดสระบุรี ก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกันที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ให้ท่วงท่ามีความแข็งแรงและพร้อมเพรียง สุภชาติ สุภเมธี สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน